เปิดราคาบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ประกาศขายหลังซื้อไม่ถึงสองปี เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก้าวข้ามผ่านทุกดราม่าจนปัจจุบันทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นที่รักของใครหลายๆคนโดยความจริงใจกตัญญูเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งก่อนหน้านี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศขายบ้านหรูหลังซื้อได้ไม่ถึงสองปีพร้อมได้ระบุข้อความปล่อยขายบ้านหลังนี้นะคะตัดสินใจนานมากกว่าจะขายเพราะเสียดาย ชอบหลังนี้สุดๆตรงข้ามคลับเฮาส์ตรงข้ามสระว่ายน้ำและสวนของโครงการ แต่เสียดายไม่มีเวลาดูแลน้องเลยใครสนใจ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด นะคะ ทั้งนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ข้อความอีกว่า ขอบคุณหลายๆคนที่สนใจจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะขอลงรายละไว้ในโพสต์นี้เลยนะคะ หลังนี้เป็นบ้านตกแต่งพร้อมอยู่เลยมีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังนะคะ อยู่หน้าคลับเฮาส์และสวนใหญ่ของโครงการเลยค่ะถนนหน้าบ้านกว้างมากกกกพื้นที่บ้านแปดสิบเอ็ดตารางวาค่ะ สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำสามจอดรถมีพื้นที่สวนข้างบ้านด้วยค่ะจะบอกว่าอยู่แล้วอบอุ่นมากๆถ่ายรูปได้สวยงามทุกมุมบ้านค่าเสียดายมากๆที่ไม่มีเวลามาดูแล เลยต้องปล่อยขายให้เจ้าของใหม่ดูแลต่อค่ะใครสนใจ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง แปด คุณแนนนะคะ ขอบคุณมากค่ะโดยวันนี้เราจะพาไปเปิดราคาบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ประกาศขายในราคา สิบหก ล้านบาทพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที